สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิปริยาพลอินนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ศิลปศึกษาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับลัทธิโฟวิซึมค่ะ แต่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ก็คืองานนี้นะคะได้รับมอบหมายเป็นการทำงานกลุ่มนั่นเองนะคะ โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิสุทธินี อุกำแพง เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาศิลปศึกษาค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพนิตาเอกจิต ศิลปศึกษาชั้นปีที่ 1 เลขที่ 28 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อยุทธพิชัย หงสมศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว PRAWANRAT CHANNADA ค่ะ
ค่ะทุกคนโฟวิซึมนะคะคำว่าโฟวิสหมายถึงสัตว์ป่าค่ะ ก็จะเป็นผลงานของศิลปินที่ใช้สีเป็นสีสันสดใส แล้วก็เป็นสีที่ตัดกันอย่างรุนแรงนะคะลัทธินี้นะคะก็เกิดขึ้นและหมดความนิยมลงในประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นค่ะ แต่ผลงานนะคะก็จะคล้ายกับศิลปะเลวเอเพรสชันนิซึมที่เกิดขึ้นในประเทศเยอรมนีค่ะ ศิลปินทั้งสองนะคะก็ได้แตกแยกแล้วก็กลายเป็นผู้สร้างงานศิลปะนามธรรม
ถัดมานะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องแนวทางการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ แนวทางการสร้างผลงานในลัทธิโพวิทเนี่ยก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 แนวทางค่ะ แนวทางที่ 1 นะคะ ผลงานก็จะมีรูปร่างรูปทรงตามอิสระ ซึ่งสร้างได้ตามสัญชาตญาณแห่งการแสดงออกได้อย่างเต็มที่ งานก็จะปรากฏความสนุกสนานในลีลาของฝีแปรงแล้วก็จังหวะของสีต่างๆค่ะ ข้อที่ 2 การตัดเส้นรอบนอกของสิ่งต่างๆนะคะ ก็จะเน้นให้เกิดความเด่นชัด ซึ่งมีรูปแบบที่เรียบง่าย ที่ต้องการแสดงทั้งรูปทรงแล้วก็แสงพร้อมกันค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ นิยมที่จะใช้การตัดสีกันอย่างรุนแรง แต่ว่ามีความประสานสัมพันธ์โดยส่วนรวมค่ะ เช่น การใช้สีเขียว สีส้ม สีม่วง สีเหลือง สีแดง หรือว่าสีน้ำเงินประมาณนี้ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ สีจะให้ความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของหลักการทัศนียภาพ แล้วก็รูปทรง ก็คือเราจะไม่เน้นการใช้รูปทรงที่ถูกต้องอะไรขนาดนั้นค่ะ เราจะเน้นการที่เราลงสีแล้วสนุกไปกับรอยแปรงประมาณนั้นค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ผลงานที่ได้ออกมาเนี่ยจะไม่ค่อยเจอในลักษณะของสัญลักษณ์ หรือว่าศีลธรรมหรือปรัชญาค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีลักษณะที่เหมาะสมเกี่ยวกับการใช้ตกแต่งอาคารสถานที่มากกว่าค่ะ เพื่อที่เราจะสื่อให้ได้ enjoy ไปกับผลงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นค่ะ
การใช้สีของลัทธิโฟวิซึมนี้ บางครั้งศิลปินจะทำการแต้มสีบริเวณเล็กๆ รวมกันเป็นจุด หรือว่า คล้ายกับ Neo Impressionist นั่นเองค่ะ โดยจะไม่คำนึงถึงทฤษฎีสีหรือทางองค์ประกอบศิลป์ค่ะ อาจจะจัดเป็นสีล้วนๆอย่างเดียว จะ เป็นเอกลักษณ์กว่าการใช้สีอย่างเสมือนจริงค่ะ แม้ว่าศิลปินพวกโฟวิซึมนี้ จะมี adjective world ในการเขียนรูปภาพวิวภาพหุ่นนิ่ง หรือว่าภาพคนภาพสัตว์ต่างๆ แต่ยังว่า abstract ตัวเองในการใช้สี อย่างสดใส โดยไม่คำนึงถึง ความเหมือนของภาพ แต่จะเน้นไปทางการใช้สีที่เป็นเอกลักษณ์ของลัทธิโฟวิซึมคือการใช้สีอย่างโดดเด่น และเป็นแม่สีที่โดดเด่นค่ะ
ศิลปินโฟวิสเนี่ยจะใช้สีสดล้วนๆในการแสดงระนาบและแสดงวัตถุไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือว่าไกล หรือแม้แต่ การให้แสงและเงาก็จะเป็นบริเวณของสีสดๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นการเล่นสีโทนร้อนหรือว่าโทนเย็นก็ได้ สีที่จิตรกรโฟวิสใช้เนี่ยจะไม่ใช่สีที่ สามารถเห็นได้ด้วยตาของเขา แต่จะเป็นสีที่เป็นไปตามอารมณ์และความพึงพอใจของตัวศิลปินเอง จะใช้สีจัดๆสีที่มีความสดใสสีหนึ่งเนี่ยจะให้อยู่คู่กับ อีกสีหนึ่ง โดยการ ใช้สีที่ เพื่อแสดงอารมณ์ของตัวสีของมันเนี่ยให้ได้ออกมาอย่างอิสระ ไม่ใช่เห็นว่าเนี่ยสีเนี่ยคือของ สิ่งใดแต่จะเป็นการแสดงความพึงพอใจในการเล่นสีของพวกเขา การสร้างภาพให้แบนแล้วก็เป็นระนาบที่คมเพลินเนี่ยก็เพื่อหักเหออกจากหลักการของเรื่อง perspective ในแบบเก่าๆ กลุ่มศิลปินโฟวิสเนี่ยจะนำหลักการของจิตรกรในอดีตเหล่านั้นเนี่ยมาใช้อย่างรุนแรงเด็ดขาดจนผ่านเลยแนวคิดบุกเบิกเนี่ยไปไกล จนทำให้มีสีที่มีบทบาทสองอย่างควบกันไปก็คือสีที่ประสานการสร้างเค้าโครงของภาพขึ้นมา พร้อมกับอีกสีหนึ่งที่ทำหน้าที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกของสี แต่ถ้าเราจะมองกลุ่มศิลปินโฟวิสเนี่ยในแง่ของการแสดงความรู้สึกรุนแรงเนี่ยเราอาจจะเรียกกลุ่มศิลปินว่าเป็น Expressionism ในอีกแบบหนึ่งก็ได้ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของโฟวิสเนี่ยได้ปรากฏในสมัยใหม่ ของพวก Expressionist ในประเทศเยอรมันหรือ ในช่วงอิ่มตัวของ แรกๆในยุคแรกๆของศตวรรษที่ 20 นั่นเองค่ะ
Told me that it's called free.
I wanna touch everything. I wanna get a kiss from myself. I wanna touch everyone. And told me that is called free. I wanna touch everything. And told me that is called free. I wanna touch everything. I wanna get a kiss from myself. I wanna touch everyone.